และวันนี้สกอตเทปของ
ส
PIPATPA ก็มาแล้ว เรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลย
เรา
เชอรี่สั่งมา
เจ
สามพัน ม้วนจุกๆ แพ็คกันให้หนำใจไปเลย จะเปิดแล้วนะ สกอตเทปของ PIPATPA จะเป็นสกอตเทปสีดำที่พิมพ์ชื่อแบรนด์เป็นสีทองให้ความหรูหรา luxury มากมาย
นอน และ
การทำสกอตเทปในชื่อแบรนด์ตัวเองต้องมีการขึ้นบล็อกก่อนมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าบล็อกค่ามัดจำส่วนแรกจ่ายส่วนสุดท้ายตอนที่ได้รับของต้องใช้เวลาในการรอนานมาก
การ ใน จะ จะ และ ซึ่ง ล็อก
นี้เชอรี่ก็รอมาเดือนกว่าเลยนะก็คุ้มกับการรออยู่
แต่
เพราะน้องสวยถูกใจสุดๆไปเลยชัดไม่ซีด
ผู้ สี
โอ้แม่หยุดโมได้แล้ว
ให้มี
น้ำได้แล้วมีจะไปอาบน้ำแล้วหนึ่งเออเออไปยกไม้กองหนึ่ง
เออ
หนักเหมือนกันนะเนี่ยไอ้กองไอ้กองสภาพติดพื้นขนาดเนี้ยจะยกขึ้นไหมเนี่ย
โอ้ยยกขึ้นด้วย
ก็เพราะว่าผมมี muscle ยังไงไปเอาคัตเตอร์กันอาจจะแวบ เรามานับกันเลย สมมติว่าครบแล้วกัน